ขออนุญาตตรวจสอบองค์ประชุมครับ
ขาดไป40ขาดไป42
มีผู้เข้าประชุมทั้งสิ้น 383 ท่านนะครับ ถือว่าครบองค์ประชุม ท่านสมาชิกเนื่องจากว่ามาตรานี้เนี่ยมีการแก้ไข
383
ผมจะถามในคำถามแรกนะครับว่าท่านเห็นด้วยกับการแก้ไข หรือไม่ ถ้าเห็นด้วยก็กดปุ่มเห็นด้วยนะครับ ถ้าไม่เห็นด้วยกับการแก้ไข นั่นหมายความว่าให้คงไว้ตามร่างเดิม ให้กดปุ่มไม่เห็นด้วย ท่านผู้ใดงดออกเสียง กรุณากดปุ่มงดออกเสียงครับ เชิญใช้สิทธิ์ครับ ท่านใดยังไม่ได้ใช้สิทธิ์บ้างครับ ครบถ้วนแล้วนะครับ ปิดการลงมติครับ เจ้าหน้าที่แสดงผลครับ มีจำนวนผู้ลงมติทั้งสิ้นนะครับ 408 ท่าน เห็นด้วย 404 ไม่เห็นด้วย 1 งดออกเสียง 0 ไม่ลงคะแนนเสียง 3 นะครับ เป็นอันว่าที่ประชุมมีมติเห็นด้วยกับการแก้ไขนะครับ ทีนี้จะถามในคำถามที่ 2 ครับว่าท่านเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมาก หรือเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่สงวนความเห็นไว้นะครับ ถ้าท่านเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมาก ให้กดปุ่มเห็นด้วย เห็นด้วยกับกรรมาธิการที่สงวนความเห็นไว้ ให้กดปุ่มไม่เห็นด้วย ใครต้องการงดออกเสียง กรุณากดปุ่มงดออกเสียงครับ เชิญใช้สิทธิ์ครับ แสดงตนก่อนครับ ขออนุญาตแสดงตนนะครับ
ประธานต้องแสดงตน
ท่านสมาชิกแสดงตนก่อนนะครับ ปิดการแสดงตนครับ มีผู้เข้าประชุมไว้1ท่านนะครับ ต่อไปนะครับ ผมขอถามมติจากที่ประชุมครับว่าท่านสมาชิกท่านใดเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมาก กรุณากดปุ่มเห็นด้วย ท่านผู้ใดเห็นด้วยกับ กรรมาธิการเสียงข้างน้อย กรุณากดปุ่มไม่เห็นด้วย ท่านผู้ใดต้องการงดออกเสียง กรุณากดปุ่มงดออกเสียงครับ เชิญใช้สิทธิ์ครับ มีท่านใดยังไม่ใช้สิทธิ์ไหมครับ ใช้สิทธิ์ครบถ้วนแล้วนะครับ ปิดการลงมติครับเจ้าหน้าที่แสดงผลครับ มีจำนวนผู้ลงมติทั้งสิ้น 409 ท่านนะครับ เห็นด้วย 252 ไม่เห็นด้วย 153 งดออกเสียง 2 ไม่ลงคะแนนเสียง 2 ครับ เป็นอันว่าที่ประชุมเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมากนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ผมสุทินคลังแสง430เห็นด้วย
ครับ ปิดการลงมติไปแล้วครับไม่เป็นไรครับบันทึกไว้นะครับ